ว้าว คลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของคุณแปลว่าคุณเป็นลูกรักขององค์พระแม่ลักษมีนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าพระแม่ลักษมีไว้นะคะ และดูซิว่าองค์ท่านจะส่งพลังงานใดถึงคุณก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ มาดูการองค์พระแม่จะส่งพลังงานและส่งอุ้ยมาสองใบแล้วสองใบนะส่งสิ่งใดถึงคุณนะเปิดสามใบมาดูพร้อมๆกันแต่แน่นๆแต่แน่นๆแต่แน่นๆว้าวคุณไพ่เหรียญหมดเลยค่ะ Queen of the Pentacle บางคนขอพระแม่เกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จแห่งเหรียญความร่ำรวยพระแม่บอกว่ารับรู้จะสำเร็จแล้วก็บางคนขอเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนธุรกิจการงานให้สำเร็จแล้วไพ่เก้าเหรียญด้วยบางคนขอความร่ำรวยได้เงินหลักล้านหลักร้อยล้านเลยลงทุนทำธุรกิจสิ่งใดให้สำเร็จบางคนขอให้มีอิสระทางด้านการเงินเชื่อไหมพระแม่เป็นเทพแห่งการเงินความร่ำรวยมั่งคั่งแล้วคุณขอคุณผ่านมาเปิดได้ไพ่เหรียญหมดเลยเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงและเป็นพลังงานของคุณคุณเป็นลูกรักขององค์พระแม่คุณไม่มีคำว่าจนไม่มีคำว่าหมดจะมีแต่คำว่ารวยพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ค่ะ